ใส่หอยแมงภู่ลงไปได้เลย
อืมอาหร่อย
สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่ หอยแมงภู่แกงกะทิใบชะพลู หอยแมงภู่นี่ซื้อมาสองกิโลร้อยยี่สิบล้างให้สะอาดก่อนเอาไปต้มแกะเอาแต่เนื้อไปแกง น้ำกะทิกิโลเก้าสิบใบชะพลูนี้ไม่ต้องซื้อนะครับที่ต้นเราเอง เด็ดเสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็หั่นบางๆ เตรียมของเสร็จแล้วตั้งกระทะใส่กะทิ กะทินี่ต้องเคี่ยวให้แตกมันก่อนนะครับ กะทิแตกมันแล้วก็ใส่กะปิกับเครื่องแกง คนให้กะปิกับเครื่องแกงละลาย ผมใช้เครื่องแกงกะทิใต้นะพี่น้อง กะปิกับเครื่องแกงละลายแล้วก็ปรุง ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใครกินผงปรุงรสก็ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ชิมรสชาติอร่อยแล้วก็ใส่ใบชะพลู ตามด้วยใส่หอยแมงภู่ลงไปได้เลย กดกดให้จมน้ำแกง แล้วปิดฝามีไว้ให้เดือดครั้งเดียว นี่สุกแล้ว ใบมะกรูดใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ใส่แล้วเพราะว่าใบชะพลูกลิ่นหอมแทนใบมะกรูดได้แล้ว น่าอร่อย น่ากิน ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ อย่าลืมนะครับ หนูๆน้องๆ ก่อนกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี ผักนอกก็มีสามทีอย่างนะพี่น้อง มีลูกชิงที่ต้นเราเอง ถั่วพลู ยอดมะตูมแขก แล้วก็ฝักตอเบาหรือว่าฝักกระถิน ใบชะพลูนี่ส่วนมากเขาจะแกงกับหอยแครงนะพี่น้อง แต่ถ้าใครไม่เคยกินหอยแมงภู่แกงใบชะพลูลองดูนะพี่น้องเอ๋ย แล้วหอยแครงอะแพงมากนะพี่น้อง กิโลสองร้อยห้าสิบหอยแมงภู่นี่กิโลหกสิบบาท อืมอร่อยโปรดจังจริงนะเนี่ย อยู่บางแคช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่เปลี่ยนไปขายข้าวขาหมู อยู่ยะลา เปลี่ยนมาขายน้ำบูดู อยู่อำเภอละงูก็ยังขายบูดูยำ